<laughs> อวสานนักเอฟมา เออมึงเจอกูแน่ เอิญเรียบร้อย อ่ะ ซื้อรองเท้ามาอะไรเนี่ย
อะไร
เยอะแยะเลยเนี่ยกูถามหน่อยดิ
ไอ้
น่ะ ซื้อมาใหม่เนี่ยของคามือ ของใหม่อีกแล้ว
มันก็เป็นของเขาชอบมันมันรองเท้านิ่มอย่างกับขี้อ่ะ
เหรอ
อย่างมันกับแบบนิ่มเลยดิ
เหรอนิ่มขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เนี่ยงอได้ด้วยคุณหนักคุณหนักงอได้ดี
โอ้โห
เดี๋ยวเขาใส่ให้ดูเลยนิ่มมาก
อ่าลองใส่ดิ ลองใส่ดิเป็นไง
ดูนี่นะ
มันมันขี้ตรงไหน เหยียบแน่นๆดิ อ่ะเหยียบเหยียบแน่นๆนี่ลึกๆอ๋อลึกๆ
นี่ไง นี่ไงมันแน่นโอ้ โอ้
เอ
มันแน่น
อเป็นไง นิ่มไหม
โอ้โอ้
เป็นไร
โอ้
เอา
โย มึงทำอะไร
เอาดึงดึงออก อ่า ชอบนัก ชอบซื้อนะ ก็เอาไปบูชา เอาไปนอนด้วยเลย
ก็แบรนด์นี้เขาก็ซื้ออยู่แล้วป้าเกียว แล้วมาทำอะไรแบบนี้เนี่ย
no
จะนอนแล้ว เมื่อไหร่มันจะแกะออกได้อะรู้อยู่